คุณหมอคะ สามเหลี่ยมแห่งความชราคืออะไรคะ
สามเหลี่ยมแห่งความชรานะคะ หรือเราเรียกว่า Triangular of Aging นะคะ คือการเปรียบเทียบภาพให้เห็นง่ายๆค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นใบหน้าเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตอนที่เรายังอายุน้อยๆ ที่เรายังอ่อนเยาว์อยู่ ใบหน้าเราจะเป็นสามเหลี่ยมหัวกลับ หรือเป็น V shape นั่นเอง แต่พอเราอายุผ่านไปมากขึ้นเรื่อยๆ สามเหลี่ยมหัวกลับนั้นมันกลายเป็นสามเหลี่ยมพีระมิด เป็นสามเหลี่ยมหัวตั้ง เกิดจากความหย่อนคล้อย พอเวลาอายุมากขึ้นเรื่อยๆ กลไกการแก่เราเกิดทุกชั้นของโครงสร้างใบหน้า ผิวหนัง ไขมัน กล้ามเนื้อไปถึงกระดูกทุกอย่างมันหย่อนคล้อยตามแรงโน้มถ่วงของโลกอะค่ะใบหน้าเราก็เลยมากองอยู่ด้านล่าง หน้าเราก็เลยดูเป็นสามเหลี่ยมพีระมิด ซึ่งกลไกความหย่อนคล้อยของใบหน้าแต่ละคนเกิดไม่เท่ากันแม้เราจะอายุเท่ากับเพื่อนนะคะ ดังนั้นการวินิจฉัยรักษาโดยคุณหมอให้เกิดความแม่นยำจะทำให้ผลลัพธ์ออกมามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
แพทย์หญิงอทิตา อินวงศ์ หรือคุณหมอสร้อย แพทย์เฉพาะทางรังสีวินิจฉัย หัตถการอัลตราซาวด์วินิจฉัยโครงสร้างใบหน้า ออกแบบการรักษาเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์ และยกกระชับปรับรูปหน้า